มาดูโปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา 2019-2020 ที่จะลงเตะในนัดที่ 32 ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ระหว่างช่วงวันที่ 11 12 และ 13 กรกฎาคม 63 นี้พร้อมทั้งโปรแกรมถ่ายทอดสดของทุกคู่ เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอลทีวี สำหรับโปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานัดที่ 32 จะเริ่มในวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคมนี้ มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 3 คู่นะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกจะลงสนามในเวลา 22:15 น.หรือ 4 ทุ่ม 15 จะเป็นลาซิโอเปิดบ้านพบกับซัสซูโอโล ถัดมาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเบรชชาจะเปิดบ้านพบกับโรม่าและปิดท้ายในเวลา 02:45 น.ยูเวนตุสจ่าฝูงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตาโดยทุกคู่ beIN SPORTS 2 ถ่ายทอดสดนะครับ ถัดมาจะเป็นโปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 12 มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 6 คู่ โดยคู่แรกจะเริ่มลงสนามในเวลา 22:15 น.หรือ 4 ทุ่ม 15 เจนัวจะเปิดบ้านพบกับสปอน โดยคู่นี้ beIN SPORTS 2 ถ่ายทอดสด จากนั้นในเวลาเที่ยงคืนครึ่งจะมีลงสนามด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ โดยคู่แรกจะเป็นปาม่าเปิดบ้านพบกับโบโลญญา beIN SPORTS 2 ถ่ายทอดสด ฟิออเรนติน่าจะพบกับเฮเลสเวโรนาสามารถรับชมผ่านทางช่อง beIN Sports Extra กายารีจะพบกับเรเช่ beIN Sports Extra ถ่ายทอดสด และคู่สุดท้ายในเวลาเที่ยงคืนครึ่งอูดิเนเซ่จะเปิดบ้านพบกับซามโดเรีย beIN Sports Extra ถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับ ยังอยู่กันที่โปรแกรมวันอาทิตย์ที่ 12 กันต่อนะครับ จะเป็นโปรแกรมคู่สุดท้ายในเวลา 2:45 น.หรือ 02:45 จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับ นาโปลีเปิดบ้านพบกับเอซีมิลาน โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sports 2 ปิดท้ายโปรแกรมกัลโช่เซเรียอานัดที่ 32 ในนัด Monday Night วันจันทร์ที่ 13 กรกฎาคม มีลงเตะกันเพียง 1 คู่นะครับ ในเวลา 2:45 น.หรือ 02:45 อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านพบกับโตริโน โดยคู่นี้ beIN Sports 2 ถ่ายทอดสดนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานัดที่ 32 ของฤดูกาลนะครับ เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ